สำหรับคลิปนี้ก็มีราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ เป็นโฉนดนสสามกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่ายกแปลงเลยนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่เลยนะคะทุกคน อยู่พิกัดตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะคะ ห่างจากสี่แยกวังเพลิง เก้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ สองร้อยห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจาก สี่ เลนนะคะ หก กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโคกสำโรงนะคะ สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากวัดเขาป่าหญ้า ในพื้นที่นี้นะคะ ก็จะมีบ่อน้ำนะคะ เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่เลยนะคะ มีไฟฟ้า มีประปาครบเลยนะคะ ในแปลงนี้นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อเจ้าของได้เลยนะคะ ราคายกแปลงเลยนะคะ ทุกคน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โฉนดนสสามกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ